จ้ะ นี่ค่ะ เราจะมาสิตัดไอ้ต้นพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราสิตัดเอาต้นพันธุ์มันสิเอาไปชำ เดี๋ยวเด้อก็หาหม้องก่อน เออ หนึ่ง เพราะว่ามันต้นใหญ่เราสิตัดออกมันหลายเกินไปเราก็สิตัดต้นมันออก สาม สี่ อ่ะ ได้สายพันธุ์ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิไปปลูกกัน ค่ะ ต้นพันธุ์ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่า โอ้ ว่าสิใส่ถุงมือบ่ใส่หัวมันเนาะ มันเกะกะ ได้ต้นพันธุ์มาแล้วก็ต้นพันธุ์ก็สิลักษณะนี้ล่ะค่ะ ได้มาแล้วเราก็สิ นี่ ได้มาแล้วเราก็สิตัดออก จักหน่อย ใบ ใบ ใบล่างเราก็ตัดออกค่ะ เพื่อมันสิบ่ได้เกะกะ เราก็ตัดออกประมาณนี้ค่ะ ตัดประมาณนี้ แล้วก็เอามือแหย่ให้มันเป็นรูแล้วก็เอาลงไปชำได้เลยค่ะ ตัวนี้บ่ต้องใส่ไอ้อิหยังกอบผงไอ้บำรุงรากอิหยังเราบ่ต้องใส่เลยค่ะ เอาลงไปได้เลยบ่จำเป็นต้องใส่ใบผงบำรุงรากบำรุงหยังบ่ต้อง อันนี้เขาบ่ บ่ บ่จำเป็นค่ะ เพราะว่าต้นนี้เขาปลูกเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดแล้ว อันนี้เราก็เอาลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ง่ายที่สุดในบรรดาต้นไม้ที่เราเพาะชำแล้วต้น ต้นนี้ เพาะชำลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นไอ้นี่เพิ่นบ่ค่อยมักแดดปานใดเด้อ ต้นไม้ต้นนี้เพิ่นบ่มักแดด ช่วงที่เราเพาะชำใหม่ๆเราก็ต้องเอาเข้าไปเก็บไว้ในร่มก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้ในร่ม ให้เพิ่นได้ไอ้มีเวลาตั้งตัวก่อน เอาไปเก็บไว้ในร่ม อย่าให้เพิ่นถูกแดดเด้อค่ะเด้อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ให้เพิ่นถูกแดดช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ก็หลังจากอาทิตย์หนึ่งก็แดดก็บ่ต้องแดดหลายค่ะ รำไรรำไร ตัวนี้ก็เอาลงไปเลยค่ะ กดลงไป ต้นไม้ชนิดนี้เพิ่นบ่มักแดดค่ะ แล้วก็เพิ่นก็บ่มักไอ้ร้อน หนาวบ่เป็นหยัง หนาวบ่เป็นหยัง แต่เพิ่นบ่ได้มักร้อนขนาดนั้น คันผู้ใดอยู่เมืองไทยเราเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดปลูก ปลูกนี่ก็เอาไว้ใน ในบ้านเด้อค่ะ ในบ้าน แต่ว่าให้เพิ่นมีแสงรำไรรำไรจักหน่อย เพิ่นจั่งค่อยสิอยู่ได้ ถ้าบ่มีแสงเลย เพิ่นก็สิใหญ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นสิใหญ่ช้า คันสิให้เพิ่นใหญ่ไวก็คือว่า ต้องให้มีแสง แล้วก็ คันมันมีหน้าต่างกระจก หน้าต่างเป็นกระจกเอาไปตั้งไว้ข้างหน้าต่างก็ได้ค่ะ หรือว่าเรามีอิหยังก็ ในในในบ้านเราก็ตรงใดที่มันมีแสงเข้าไปถึงก็เอาไปตั้งเลยค่ะ เขาสิใหญ่ไว แต่ว่าคันเพิ่นใหญ่แล้ว คันเพิ่นใหญ่เป็นต้นแล้ว เราเอาไปตั้งไว้ในบ้านได้เลยค่ะบ่มีบ่มีแสงก็ได้ แต่ว่าให้เอาเพิ่นออกมาพ้อแสงจักเดือนละเทื่อก็ได้ เพิ่นเป็นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุด ไม้พันธุ์นี้เพิ่นปลูกง่ายที่สุดแล้ว แค่นี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็รดน้ำรดน้ำแล้วก็ เอาไป เก็บไว้ในที่ร่มเนาะ บ่เอาเพิ่นตากแดด เพื่อเพิ่นสิบ่ได้ไอ้สลดแดด อืม เอาค่ะ อันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งการเจริญเติบโตของเขาเนาะค่ะ ว่าเขาสิเจริญเติบโตได้หลายปานใดภายใน สามเดือนเราก็จั่งค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าเขาสิเติบโตได้ส่ำใด